สวัสดีครับ ผมนายพิริยวัฒน์ไกรทอง
สวัสดีครับ ผมนายปุญญวัฒน์ พานุพชยนต์ครับ ศึกษาอยู่คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัทธนบุรีพาณิชย์จำกัดสาขางามวงวานครับ ชื่อโปรเจกต์ของเราทั้งสองคนก็คือโปรแกรมวิเคราะห์เสียงดังช่วงล่างรถยนต์ครับ ที่มาของโปรแกรมนี้ก็คือปัจจุบันนี้รถยนต์มีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นครับทำให้วิธีการซ่อมบำรุงรักษารถยนต์เนี่ยมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นมากขึ้นไปด้วยครับจะพบปัญหาหลักๆอยู่ทั้งหมด 3 ปัญหา ปัญหาแรกก็คือปัญหาเกี่ยวกับเครื่องยนต์ ปัญหาเกี่ยวกับไฟฟ้า แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับช่วงล่างรถยนต์ครับ ซึ่ง 2 ปัญหาแรกก็คือปัญหาไฟฟ้าแล้วก็เครื่องยนต์เราจะ เจอเครื่องมือพิเศษอยู่ทั่วๆไปอยู่แล้วครับ แต่ว่าปัญหาที่ 3 ปัญหาเกี่ยวกับช่วงล่างรถยนต์เราจะยังไม่มีเครื่องมือในการวิเคราะห์ปัญหาครับ แล้วก็ต้องใช้ช่างที่ชำนาญการค่อนข้างมาก แล้วก็ใช้เวลาเป็นเวลานานครับทำให้เราคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ
ส่วนวิธีการทำงานนะครับ ผมจะใช้เซ็นเซอร์หรือไมโครโฟนไปติดตาม ช่วงล่างของรถยนต์นะครับ แล้วจากนั้นก็ส่งวิ่งทดสอบ แล้วก็บันทึกเสียงผ่านสมาร์ทโฟนหรือว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก จากนั้นได้ไฟล์เสียงขึ้นมาแล้วก็นำมาลงโปรแกรมวิเคราะห์เสียงดังช่วงล่างของรถยนต์ แล้วโปรแกรมจะสรุปว่า ชิ้นส่วนหรือว่าช่วงล่าง ชิ้นไหนที่เสียหายนะครับ
ส่วนการต่อยอดโครงการนะครับ คือปัจจุบันมีขอบเขตอยู่ 2 ข้อ ข้อแรกก็คือเราจำกัดไว้ที่ 3 เสียงครับ ก็คือเสียงของโช้ค เสียงของปีกนกล่าง แล้วก็เสียงของแหลกพวงมาลัยครับ อนาคตเราอาจจะขยายไปที่ลูกหมากกันโคลง แขนกันโคลง เครื่องยนต์ หรือว่าระบบภายใน ส่วนข้อที่ 2 ก็คือจำกัดไว้ที่แบรนด์รถยนต์ Mercedes-Benz แบรนด์เดียวครับ อนาคตเราอาจจะขยายไปที่แบรนด์อื่นๆได้อีกครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ